สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์คนไทยนะครับผมคนไทยมีตัวตนทุกคนนะก็เหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้านะครับผมที่ทำการตลาดผ่าน Facebook นะผมเพิ่มความน่าเชื่อถือนะแล้วก็เปิดการมองเห็นด้วยนะครับวิธีก็ง่ายมากๆเลยใช้เพียงแค่ลิงก์โพสต์ของเรานะครับไม่ต้องใช้โทเค็นหรือว่ารหัสผ่านเฟซเราเลยนะครับก็วิธีแรกนะครับผมง่ายๆเลยเราเข้าไปในส่วนของ Google นะครับก็พิมพ์เลยผม Google แล้วก็พิมพ์ว่า เค เอ็ม เอ็ม นะครับขีด ที เอช นะครับหรือไม่ที่ผมจะแปะไว้ที่ใต้ description อีกทีนะครับผมสำหรับเว็บตัวนี้นะอ่ากดเข้าสู่เว็บไซต์ก็จะมีเขียนแบบนี้ผมเพิ่มยอดไลค์ยอดติดตามนะครับผมระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือเว็บนี้จะขึ้นเร็วมากๆเลยผมตอนที่เราทำการสั่งซื้อนะอ่าในส่วนตรงนี้นะครับผมชื่อผู้ใช้อันนี้คือไม่ใช่รหัสเฟซเรานะผมก็ถ้าใครไม่มีกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับตรงนี้ก็สมัครฟรีนะก็กรอกชื่อผู้ใช้เราต้องการได้เลยนะครับผมแล้วก็อีเมลรหัสผ่านยันรหัสผ่านต่างๆนะครับทำการติ๊กถูกสองตัวนี้ด้วยนะครับผมเพราะมีหลายคนนะที่ว่าสมัครไม่ผ่านเพราะว่าลืมติ๊กถูกสองตัวนี้นะก็อย่าลืมติ๊กด้วยนะครับผมไม่งั้นจะสมัครไม่ได้นะอ่ะหลังจากที่สมัครเสร็จแล้วไปในเข้าเข้าเว็บกันเลยดีกว่านะครับก็เดี๋ยวผมล็อกอินเข้าไปเลยเนาะอ่านี่นะผมก็ผมได้เติมเงินเอาไว้สามร้อยนะครับก็ยอดเงินคงเหลือก็สามร้อยบาทเนาะอ่าทีนี้นะผมจะมาสอนปั้มไลค์คนไทยทำยังไงนะครับก็หมวดหมู่ตรงนี้นะเราเลือกไปเลยนะอันที่สองนะครับถ้าอันแรกจะเป็นต่างประเทศนะครับถ้าเป็นที่สองจะเป็นคนไทยล้วนนะครับก็เลือกอันที่สองนะครับตรงบริการก็เลือกนี่เลยครับผมถูกใจโพสต์คนไทยล้วนนะผมแนะนำดีเยี่ยมนี่เลยครับก็ยอดจะขึ้นค่อนข้างที่จะเร็วนะครับแล้วก็ยืมอ่านคำอธิบายตรงนี้ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็คือขั้นต่ำขั้นต่ำการปั๊มห้าสิบไลค์นะครับผมถึงห้าร้อยไลค์นะครับผมสูงสุดนะก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคนอ่าทีนี้ลิงก์เราไปเทาลิงก์มานะผมในส่วนของ Facebook เนาะก็เดี๋ยวผมจะโพสต์ใหม่เลยแล้วกันนะครับผมขายของออนไลน์อ่านี่นะครับประมาณนี้ใส่อีโมจิอีกนิดนึงดีกว่าอ่าทำการโพสต์นะครับแล้วก็โพสต์เราอย่าลืมเปิดสาธารณะด้วยนะครับผมให้เป็นรูปวงกลมอย่างนี้นะเป็นรูปโลกอย่างนี้นะผมแล้วก็จะมีเขียนว่าสาธารณะอยู่นะก็สำหรับใครที่อยู่ในมือถือนะครับก็เราก็คลิกตรงจุดสามจุดแล้วก็คัดลอกลิงก์ปกติเลยนะครับส่วนใครที่อยู่ในคอมแบบนี้นะครับผมทำตามได้เลยนะครับก็คือกดตรงเวลานี้นะครับหนึ่งทีก็จะได้ลิงก์แบบนี้มาผมด้านบนนะเราก็ทำการ Copy มาได้เลยครับผมคัดลอกนะอ่าทีนี้เอาลิงก์มาวางนะครับผมในส่วนของตรงลิงก์นะปริมาณเราต้องการเท่าไหร่ครับในส่วนของตรงนี้เราก็ตั้งเลยเนาะคือเขาบอกอยู่ว่าขั้นต่ำห้าสิบสูงสุดห้าร้อยนะครับก็เดี๋ยวนี้เอาสักเจ็ดสิบละกันนะครับประมาณนี้ละกันเนาะค่าบริการนะครับผมก็แค่ยี่สิบหกบาทเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะทุกคนเวลาเฉลี่ยก็ไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับผมที่เขาแจ้งไว้ตัวหน้าเว็บไซต์เนาะก็ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองทำการสั่งซื้อกันดูแล้วกันครับเป็นวิธีง่ายๆเลยเนาะอ่าเรียบร้อยครับผมพอกดสั่งซื้อแล้วระบบมันก็จะขึ้นมาว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะครับก็ทีนี้ก็รอยอดขึ้นได้เลยนะครับผมไม่เกินเจ็ดนาทีนะครับผมตามที่ระบบเขาบอกนะแล้วเราก็สามารถดูตรงประวัติการสั่งซื้อได้นะครับตรงนี้ก็จะมีขึ้นบอกผมว่าสถานะคืออะไรคือรอดำเนินการอยู่นะครับตรงนี้ก็ที่เหลืออยู่เจ็ดสิบนะผมก็ประมาณนี้เนาะ อ่าโอเคครับผมทีนี้วิธีวิธีหนึ่งก็คือที่เราเติมเงินนะครับ เห็นมีหลายคนถามมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็ให้เราไปในส่วนของหัวข้อคำว่าเติมเงินนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะมีคำแนะนำบอกผมวิธีการเติมยังไงอะไรยังไงนะครับผมก็จะมีเขียนแจ้งอยู่เนาะก็อันดับหนึ่งใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมอันอย่างเช่นสแกน คิว อาร์ Code นะครับเราก็ใส่เงินไปเนาะเราทำการกดเติมเงินนะครับผมแล้วก็ระบบก็จะแสดง คิว อาร์ Code มาให้เราเนาะแล้วก็มีช่องทางมากมายจริงนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารผม TrueMoney Wallet อังเปานะครับแล้วก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตนะครับผมก็มีหมดเลยนะก็ใครสะดวกช่องทางไหนก็เลือกช่องทางนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีตั๋วช่วยเหลือนะครับผมเวลาที่เรามีปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะครับผมหรือว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนผ่านทาง ไลน์ก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมี ไลน์แจ้งด้วยนะผมก็คือดีมากๆนะทุกคน ส่วนปัญหานะครับผมต่างๆก็สามารถดูตรงคำถามที่พบบ่อยนี้ได้เลยผมเขาก็จะมีเขียนบอกแจ้งไว้ทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนของตรงนี้นะเราก็กดอ่านได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ กดทีนึงก็จะขึ้นมานะผมก็จะอ่านได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่มีเพื่อนนะครับ แนะนำเพื่อนมันได้ผมคือมีค่านายหน้าด้วยนะครับผมก็ได้ค่านายหน้าไป ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ใครที่อยากมีรายได้พิเศษนะผมอยากปั้มไลค์ฟรีหรืออะไรฟรีนะผมก็แนะนำเพื่อนมาใช้กันได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองไปดูตรงประวัติการสั่งซื้อของเรากันนะครับ อ่าตอนนี้ก็ระบบขึ้นว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็แสดงว่ายอดไลค์ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ก็คือไวมากๆเลยนะทุกคน นี้เราลองไปดูในตัวของหน้า Facebook กันนะครับ ว่ายอดไลค์ขึ้นแล้วหรือยังนะครับ กดตรงนี้เลยก็ได้นะครับทุกคนอ่ากดลิงก์เข้าไปเลย เรียบร้อยครับผมเราปั๊มไปที่ เจ็ดสิบ นะครับผม เจ็ดสิบ ไลค์แต่ว่าได้มา แปดสิบสอง ไลค์ก็คือมีโบนัสแถมมาให้ด้วยนะครับก็โคตรดีเลยนะทุกคน อ่าเราลองกดไปดูนะครับผมว่าคนไทยจริงหรือเปล่านะ นี่ผมก็เป็นคนไทยจริงๆนะทุกคน แปดสิบ กว่าไลค์นะครับ คือเป็นคนไทยที่มีตัวตนจริงๆนะผมก็เหมาะสำหรับการที่แบบว่าค้าขายออนไลน์นะครับผมก็เพิ่มเปิดการมองเห็นหรือว่าเพิ่มความน่าเชื่อถือได้แน่นอนนะสำหรับเว็บไซต์นี้เนาะ ก็มาแนะนำเท่านี้นะผมสำหรับการปั้มไลค์คนไทยนะ ส่วนใครมีปัญหาตรงไหนหรือว่ามี อยากสอบถามผมตรงไหนผมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ หรือจะให้ผมลองทำเกี่ยวกับบริการ พวกปั๊มติดตาม Facebook นะครับผมหรือว่าเป็น ไอ จี TikTok Twitter อะไรอย่างงี้ก็แจ้งมาได้ผมเดี๋ยวจะลองทำคลิปให้ดูนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ